ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการใช้ทุนในการที่จะเริ่มต้นเป็นเจ้าของโครงการทำที่ดินแบ่งล็อกขาย แล้วก็สร้างบ้านขายแบบไม่ต้องใช้ทุนนะคะ คุณจะเป็นเจ้าของโครงการนี้ได้อย่างไรนะคะครูพี่ต่ายเป็นเจ้าของโครงการสร้างบ้านขายจิราสิริเลควิวครูพี่ต่ายเป็นเจ้าของโครงการจิราสิริพูลวิลล่าและเป็นครูสอนสร้างแรงบันดาลใจ ซึ่ง นำให้ลูกศิษย์ที่สอนมาประสบความสำเร็จ และเปลี่ยน สภาพเศรษฐกิจของครอบครัวไปตลอดกาลร่ำรวยกันไปหมดแล้วนะคะครูพี่ต่ายก็จะนำสองเคล็ดลับมาให้กับทุกท่านนะคะว่าให้คุณทุกท่านเลยว่า ทำอย่างไรถ้าเรา มีทุนน้อย แล้วเราจะเป็นเจ้าของโครงการทำที่ดินแบ่งล็อกได้อย่างไร ข้อ1นะคะ1เคล็ดลับก็คือข้อ1ที่ดินของตัวเองนั่นเอง ที่ดินของตัวเองยังไง ซึ่งครูพี่ต่ายก็ประสบมาเอง เคยมีที่ดินของตัวเอง10ไร่แล้วขายไม่ได้เลยร่วม10ปี ซึ่งตั้งใจจะขายมาเป็น10ปี แต่ขายไม่ได้เลย พอวันหนึ่งเราก็เลยคิดว่ามาทำที่ดินแบ่งล็อกขายนะคะ พอเรามาทำจัดล็อกขายเป็นแปลงเล็กๆทำให้คนเข้าถึงได้ ซอยจาก10ไร่นั้นก็ซอยออกมา ซึ่งตัวอย่างของครูพี่ต่ายก็มีนะคะว่าที่ดินแปลงใหญ่เอามาซอยเป็นแปลงเล็ก แล้วก็เปิดให้ปิดการขายให้ได้ ภายใน1อาทิตย์ปิดการขายได้เลย ซึ่งตั้งใจขายมาหลายปีมากนะคะ นี่ก็คือ1ข้อนะคะ ส่วนข้อที่2เคล็ดลับข้อที่2ที่จะได้มาจากที่ดินโดยการใช้ทุนน้อยที่สุดก็คือ ได้ที่ดินมาจากเพื่อนนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องของเรานั่นเอง ซึ่งเพื่อนและญาติพี่น้องของเราก็จะประสบปัญหาเหมือนเรา เราก็ไปนำที่ของเพื่อนนะคะ แล้วก็ของญาติพี่น้องเราเอามาทำที่ดินแบ่งล็อกขาย เพราะอะไร เพราะเราไปช่วยเขา เมื่อเราไปช่วยเขาขายแล้ว เขาก็จะไม่มีเงื่อนไขใด ๆ เลยในการให้ที่ดินเรามาทำแล้วเราก็ไม่ต้องไป ซื้อเขามาก่อน เพราะว่าอะไร เราไปช่วยเขาขาย แล้วนำที่ดินของเพื่อนเรา หรือญาติพี่น้องเราเอามาซอยเป็นแบ่งล็อกแปลงเล็กๆนะคะ แล้วจัดสาธารณูปโภคเข้าไปให้เขา หลังจากนั้นแล้วนำมาทำการตลาด จะทำให้เราสามารถเป็นเจ้าของโครงการ เราก็เพื่อนของเราเราไปช่วยเขานะคะ เพื่อนของเราก็จะได้เงินที่จะ ขายที่ดินแปลงนั้นได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งตั้งใจขายมานานแล้วเหมือนกันก็ขายไม่ได้ใช่ไหมทีนี้เรามาทำที่ดินแบ่งล็อกให้เพื่อนเรา เราก็ได้ค่าส่วนต่างในการทำที่ดินนั้นนะคะ เราก็ได้ค่าส่วนต่างนั้นมา แล้วเพื่อนเราก็ happy ที่ขายได้ เราปิดการขายให้เขาได้ เราก็ได้ค่าส่วนต่างในการทำที่ดิน ส่วนค่าส่วนต่างในการทำที่ดินแบ่งล็อกขายพี่ต่ายบอกแล้ว1เคสเล็กๆ3ไร่โมเดลพี่ต่ายก็คือกำไร 500,000 บาทแบบไม่ต้องใช้ทุน ถ้าคุณมีหลายไร่คุณก็ยิ่งเพิ่มกำไรขึ้นมาว่าคำว่ากำไรนี่